ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Caterpillar D11 รุ่นปี 2025 รถแทรกเตอร์ดันดินที่ได้รับสมญานามว่า King of Earth Moving พัฒนาใหม่ให้ทรงพลังขึ้นทนทานขึ้นและฉลาดขึ้นพร้อมลุยงานหนักทุกพื้นที่ ภายนอก Exterior ดีไซน์ภายนอกของ D11 ใหม่ยังคงรูปลักษณ์ดุดันตามแบบฉบับ Caterpillar ตัวรถมีขนาดมหึมาน้ำหนักมากกว่า 100 ตันโครงสร้างทำจากเหล็กกล้าเสริมพิเศษเพื่อรองรับแรงกระแทก พร้อมใบมีดขนาดใหญ่ปรับระดับได้ ระบบไฟเลดรอบคันช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการทำงานกลางคืน สมรรถนะ Performance ใต้ฝากระโปรงคือขุมพลัง C32 a c e V12 Turbo คู่ 850 แรงม้าที่ได้รับการปรับปรุงให้ปล่อยไอเสียน้อยลงแต่แรงขึ้น ระบบเกียร์อัตโนมัติช่วยให้การขับเคลื่อนราบรื่นแม้บนพื้นที่ขรุขระ ดันดินได้มากถึง 45 ลูกบาศก์เมตรต่อครั้งประหยัดน้ำมันมากกว่ารุ่นก่อนถึง 10%ภายใน Interior ห้องโดยสารออกแบบมาเพื่อความสบายของผู้ควบคุม มีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติเบาะรองรับแรงสั่นสะเทือนพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลที่ให้ข้อมูลเรียลไทม์ทั้งความเร็วความร้อนระบบไฮดรอลิกและกล้องรอบคันรวมถึงระบบ Cat Command สำหรับควบคุมระยะไกล ระบบความปลอดภัย Safety Feature Caterpillar D11 ใหม่มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยทันสมัย เช่นระบบหยุดฉุกเฉินอัตโนมัติเซ็นเซอร์รอบคันกล้องมุมอับและระบบแจ้งเตือนเมื่อใกล้สิ่งกีดขวาง นอกจากนี้ยังรองรับการทำงานแบบไร้คนขับ เพิ่มความปลอดภัยในพื้นที่เสี่ยง ราคา Price ราคาของ Caterpillar D11 ปี 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 2.5 ล้านดอลลาร์ หรือราว 90 ล้านบาทไทยแล้วแต่สเปคและอุปกรณ์เสริมถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับงานเหมืองและก่อสร้างขนาดใหญ่ และนี่คือข้อมูลทั้งหมดของ Caterpillar D11 ปี 2025 สุดยอดเครื่องจักรกลหนักที่พร้อมเปลี่ยนนิยามของคำว่า ทรงพลัง หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเครื่องจักรอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Caterpillar D11 รุ่นปี 2025 รถแทรกเตอร์ดันดินที่ได้รับสมญานามว่า King of Earth Moving พัฒนาใหม่ให้ทรงพลังขึ้นทนทานขึ้นและฉลาดขึ้นพร้อมลุยงานหนักทุกพื้นที่ ภายนอก Exterior ดีไซน์ภายนอกของ D11 ใหม่ยังคงรูปลักษณ์ดุดันตามแบบฉบับ Caterpillar ตัวรถมีขนาดมหึมาน้ำหนักมากกว่า 100 ตันโครงสร้างทำจากเหล็กกล้าเสริมพิเศษเพื่อรองรับแรงกระแทก พร้อมใบมีดขนาดใหญ่ปรับระดับได้ ระบบไฟเลดรอบคันช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการทำงานกลางคืน สมรรถนะ Performance ใต้ฝากระโปรงคือขุมพลัง C32 a c e V12 Turbo คู่ 850 แรงม้าที่ได้รับการปรับปรุงให้ปล่อยไอเสียน้อยลงแต่แรงขึ้น ระบบเกียร์อัตโนมัติช่วยให้การขับเคลื่อนราบรื่นแม้บนพื้นที่ขรุขระ ดันดินได้มากถึง 45 ลูกบาศก์เมตรต่อครั้งประหยัดน้ำมันมากกว่ารุ่นก่อนถึง 100% ภายใน interior ห้องโดยสารออกแบบมาเพื่อความสบายของผู้ควบคุม มีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติเบาะรองรับแรงสั่นสะเทือนพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลที่ให้ข้อมูลเรียลไทม์ทั้งความเร็วความร้อนระบบไฮดรอลิกและกล้องรอบคันรวมถึงระบบ Cat Command สำหรับควบคุมระยะไกล ระบบความปลอดภัย Safety Feature Caterpillar D11 ใหม่มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยทันสมัย เช่นระบบหยุดฉุกเฉินอัตโนมัติเซ็นเซอร์รอบคันกล้องมุมอับและระบบแจ้งเตือนเมื่อใกล้สิ่งกีดขวาง นอกจากนี้ยังรองรับการทำงานแบบไร้คนขับ เพิ่มความปลอดภัยในพื้นที่เสี่ยง